อ่ามาอัปเดตนะครับ ตอนนี้ที่ ได้ลงคลิปเอาไว้ว่าจะช่วยให้รอดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนานะฮะ อันนี้ก็ครบเป็นเวลาหนึ่งเดือน สรุปไม่รอดนะครับ เพราะว่า ฝั่งหนึ่งเนี่ยโคนต้นโดนขุดเป็นหลุมขยะ และอีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นดินที่ถมออกมาปรับพื้นที่ พี่เขาก็เลยรากเน่าจ้ะ ไม่ไหวนะจ๊ะ โอ้นี่แหละ ธาตุเหล็กรักษาทุกโรคธาตุเหล็กเหล็กสเตลนะครับจ๊ะสเตลสเตล ก็สวัสดีนะครับ เป็นอันว่าทุเรียนต้นนี้หลังจากที่เราได้กระทำการช่วยเหลืออยู่หนึ่งเดือน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม เดือนมีนาคม ซึ่งผมก็ได้เกริ่นเอาไว้ แล้วก็ได้อัปเดตเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบไปในแต่ละครั้ง ซึ่งตอนนี้เราราดไปทั้งหมด สาม ครั้ง ส่วนครั้งที่สี่จะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบสาม แต่ว่าผมคิดว่าดูจากการประเมินสถานการณ์แล้วผมว่าไม่ไหวครับ ไม่รอดไม่รอด ต้นนี้ก็คือต้องยอมจริงๆ สุดจริงๆ สุดจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็เลยฝากถึงท่านที่แบบ ยังเห็นอยู่ สังเกตดูอยู่ว่ามันเริ่มมีอาการ หรือเป็นไปได้คือท่านป้องกันไว้ดีที่สุดครับ ไตโคพลัสสามารถ สร้างภูมิคุ้มกันเชื้อรา ให้กับพืชได้ทุกชนิด โดยการฉีดพ่นใบ หรือราดโคน ยิ่งการราดโคนจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีที่สุดแบบต่อเนื่องและยาวนาน เพราะฉะนั้น กันไว้ก่อนครับ อย่าให้เกิด พอเกิดแล้วสภาพจะเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ โอเคครับ เอาเป็นว่าต้นนี้ ไม่รอดจ้ะ